ในส่วนเทคนิคนะคะ ก็จะเห็นว่าในกราฟรายวันเนี่ยเริ่มกลับมามีสัญญาณซื้อจากเครื่องมือ Modified Stochastic แล้วนะคะ แล้วก็วกตัวขึ้นมาจากเขต Oversold ได้ด้วยนะคะทำให้ภาพของการฟื้นตัวเนี่ยค่อนข้างชัดเจนขึ้นนะคะ เราก็มองว่าอย่างน้อยเนี่ยก็น่าจะผ่านจุดต่ำสุดสำหรับการพักตัวรอบนี้ไปแล้วนะคะ ระยะสั้นก็มีโอกาสขึ้นต่อนะคะ โดยแนวต้านสำหรับวันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดนะคะ แล้วก็รับประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบหกถึงหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ Stock View นะคะ ตัวแรกจะเป็นตัว C-Oil นะคะ C-Oil นี่ก็ถึงจุดฟื้นตัวหลังจากที่ราคาตัดกลับมาปิดเหนือ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วันนะคะ แล้วก็มีสัญญาณซื้อจากเครื่องมือระยะสั้นนะคะ พร้อมทั้งแรงซื้อที่หนาแน่นนะคะ ก็น่าจะวิ่งทดสอบแนวต้านเก่าๆนะคะ ที่ สิบหกจุดสอง กับ สิบเจ็ด ได้ตามลำดับนะคะ รับ สิบห้า แล้วก็ cut loss ที่ สิบสี่จุดแปด ถัดมาเป็นสิรินะคะสิริก็น่าจะถึงเวลา rebound เช่นเดียวกันนะคะ หลังจากที่ได้เห็นการพยายามทรงตัวอยู่บนเส้นค่าเฉลี่ยนะคะ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันนะคะ แล้วก็เครื่องมือเนี่ยเริ่มส่งสัญญาณฟื้นตัวนะคะ แรงซื้อก็เข้ามารองรับนะคะแนวโน้มน่าจะไปต่อที่แนวต้านประมาณสองบาทสิบถึงสองบาทสิบหกนะคะ รับ สอง บาท cut loss ที่หนึ่งบาทเก้าสิบแปด ตัวสุดท้ายเป็น T-Poly นะคะลักษณะการแกว่งตัวเนี่ยถ้าตีกรอบก็จะเห็นว่าค่อนข้างเป็น up trend นะคะ แล้วก็มีสัญญาณซื้อจากเครื่องมือกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากการพักตัวรอบที่ผ่านมานะคะ เพิ่งจะผ่านพ้นไปนะคะแนวต้านนะคะตาม trend line นะคะจะอยู่ที่สี่บาทสี่สิบนะคะ โดยที่มีแนวต้านย่อยก็คือ high เก่าที่สี่บาทยี่สิบนะคะ รับที่ สี่ บาท แล้วก็ cut loss ที่สามบาทเก้าสิบค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ